ในช่วงเดือนธันวาคมลัคนาราศีพิจิกก็น่าจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะต้องไปจัดการอะไรเกี่ยวกับปัญหาทางการเงิน นะฮะหรือเกี่ยวกับภาระหนี้สินฉันต้องไปสัมพันธ์เรื่องนี้ใช่ไหมใช่ แล้วมันดีมันร้ายเฮ้ยอริดีได้อริดีได้ นะครับสำคัญว่ามันดีหรือมันร้ายล่ะนะฮะอะไรดีอะไรร้ายครับก็ต้องดูว่าพระอังคารวันนี้เดี๋ยวนี้ บริบทมาเป็นอย่างไรนะ
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพิจิกนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนธันวาคมครับนะฮะ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือพระอังคารครับนะครับ เลขสามนี้ วันนี้เดี๋ยวนี้สถิตในราศีธนูครับตัวท่านนะฮะ พบ กระดุมพระกระดุมพระมันแปลว่า รายได้ นะครับ การเงินอันนั้นอันนั้นน่ะเงินเงินทองทองคุณนะ <laughs> เงินเงินทองทองคุณนะนะฮะ เท่ากับว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยตัวคุณเนี่ยอยู่ในภพการเงินเนี่ยเหมือนกับมีอะไรที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นสำคัญแล้วล่ะหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองสัมพันธ์ดวงชะตา อย่าง เป็นเนื้อเป็นหนัง นะครับ ทีนี้ พระอังคารเนี่ย นอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย ท่านยังมาจากที่ราศีเมษด้วย ภพอริครับอริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริแปลว่าภาระหนี้สินอ้าวเฮ้ยเฮ้ยตัวฉันสนิทพบกับเงินนะฮะฟังแล้วก็ดี แต่มีอริอยู่ด้วยอริก็อยู่ด้วยเหมือนกับ ในช่วงเดือนธันวาคมลัคนาราศีพิจิกก็น่าจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะต้องไปจัดการอะไรเกี่ยวกับปัญหาทางการเงิน นะฮะหรือเกี่ยวกับภาระหนี้สินฉันต้องไปสัมพันธ์เรื่องนี้ใช่ไหมใช่ แล้วมันดีมันร้ายเฮ้ยอริดีได้อริดีได้ นะครับสำคัญว่ามันดีหรือมันร้ายล่ะนะฮะอะไรดีอะไรร้ายครับก็ต้องดูว่าพระอังคารวันนี้เดี๋ยวนี้ บริบทมาเป็นอย่างไรนะถ้าอังคารดีเออแต่เดี๋ยวก่อนก่อนมาคุยตรงนี้เออแล้วมันดีมันร้ายยังไงวันนี้ <laughs> ใช่ไหม เราใช้วิชาทักษะในการร่วมพิจารณาได้ นะครับทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรีกาลกินี นะ เจ็ดในแปดส่วนแรกบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรีเจ็ดในแปดส่วนนี้เป็นทักษะที่ดีเท่ากับว่าถ้าอังคารทักษะไม่เสีย แสดงว่าเขามาดีฮะแสดงว่ามีเหตุจัดการอะไรดีๆทางการเงินแล้วล่ะมีอะไรดีๆทางการเงินแล้วล่ะนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะยกเว้นหนึ่งเดียวครับกาลกินีกาลกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงเท่ากับว่าเฮ้ยมีเรื่องแย่ๆทางการเงินเกิดขึ้นแล้วสิใช่ไหมใช่ นะครับเออคำถามต่อมาแล้วฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ยก็นั่นน่ะสิเออใครมันจะรู้ทุกคนใช่ไหม ท้ายคลิปมีวิธีการหาทักษะเป็น pop-up เด้งขึ้นมาเลยกดเข้าไปเรียนรู้ครับไม่นานครับไม่กี่อึดใจคุณจะหาทักษะเป็นนะ แล้วคุณก็มาดูสิว่าเออช่วงเนี้ยอังคารคุณดีหรือร้ายล่ะอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ ถ้าสมมติหาทักษะได้แล้วเนี่ย ถ้าอังคารดีเดี๋ยวฟังคำนายดีๆ เฮ้ยอังคารเป็นกาลกินีอ่ามาฟัง ว่ามันไม่ดีตรงไหนอ่ะเริ่มจากถ้าอังคารคุณ ทักษะไม่เสียอ่าเท่ากับว่าอะไรฮะ มีเหตุคือเหมือนกับว่า ในเดือนธันวาเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องขจัดปัดเป่าปัญหาทางการเงินให้มันจบจบสิ้นสิ้นไปเออเหมือนกับเคลียร์ปัญหาทางการเงินในเดือนธันวาใช่ไหมใช่พิจิกจะเป็นอย่างนี้ครับนะเพราะว่า อริคือปัญหาถึงจะเป็นอริแต่ถ้าดาวมาดีแสดงว่าฮะจัดการปัญหานั้นได้ดี อริแปลว่าปัญหาอุปสรรคเฮ้ยขจัดปัญหาอุปสรรคทางการเงินออกไปหรืออริแปลว่าภาระหนี้สิน ไอ้ภาระหนี้สินที่มันคงค้างอยู่มีอยู่ฉันจะเริ่มขจัดปัดเป่าในเดือนธันวาคมนี้ใช่ไหมใช่ นะครับจะเป็นอย่างนี้ ถ้าบางคนบอกเฮ้ยอังคารเกิดเป็นกาลี ทำยังไงดีไม่ดีไม่งามมาทีนี้ จะต้องระวังครับนะถ้าอังคารดีเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับเรียกว่ามีเหตุขจัดปัดเป่าปัญหาทางการเงินในทุกๆมิติ แต่ถ้าอังคารเป็นกาลกินีเท่ากับว่า ระวัง ในเดือนธันวา จะมีปัญหาทางการเงินภาระหนี้สินทางการเงินที่มีอยู่เป็นไง เหนื่อยชะมัดญาติเลยเกณฑ์ถ้าอังคารเสียเนี่ย นะฮะไม่เหมือนอังคารดีอังคารดีคือขจัดปัดเป่าแต่ถ้าอังคารเสียเนี่ยไม่ได้ขจัดปัดเป่าครับ นะครับ แก้ไข ขอไปทีบุญและอะไรว่า ดีอย่างสุดๆเลยก็คือ เตะทิ้งไปทีอ่ะ เคลียร์ทิ้งไปสักเดือนนึงอะอะไรอย่างเงี้ยได้เพียงนั้นนะเหมือนกับแก้ปัญหาแบบกาลกินีใช่ไหมแก้ปัญหาแบบขอไปทีปัญหาจะไม่รู้ร่วมคือไม่ใช่ว่าเกาให้หายคันอะนะฮะขจัดปัดเป่าแบบว่าเฮ้ยขอไปทีเว้ยเฮ้ย ให้มันผ่านผ่านเดือนนี้ไปเถอะหน้า อารมณ์อย่างนั้นครับนะหนี้สินที่มีอยู่ก็จะลุมเล้าเหลือเกินนะฮะ แก้ไขแบบขอไปทีอีกเหมือนกันครับ นะต่างกันฮะอังคารดีขจัดปัดเป่าฮะอังคารไม่ดีแก้ขอไปทีครับจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ เออ ฉันลัคนาราศีพิจิกนี่ นะโอ้โหที่บ้านแขกเต็มเลยใครอยู่ฮะพระอาทิตย์ใครอยู่อีกพระศุกร์พระพุธโอ้โห มากันเต็มบ้านรับรองกันจนเพลียใช่ไหมใช่ เริ่มจากพระอาทิตย์ก่อนพระอาทิตย์มาบอกอะไรกับคุณ พระอาทิตย์ของลัคนาราศีพิจิกเขาเป็นใครครับ เจ้าเรือนที่ราศีสิงห์ภพ กรรมะ กรรมคือการกระทำนะฮะกรรมะสิ่งที่ฉันต้องทำการกระทำของฉันหรือ เจ้าเรือนภพการงานก็ได้ หากพระอาทิตย์คุณดีโอ้โห ทีนี้ ถ้าอาทิตย์ดีเนี่ยนะ คนที่รองานอยู่ มีเกณฑ์ว่าจะมีงานเข้ามาให้คุณได้กระทำเหมือนกับรองานอยู่งานมาเว้ยงานมาเว้ยอ่า อาทิตย์มาดีด้วยโอ้โหงานถูกอกถูกใจ นะครับถ้าอาทิตย์เป็นกาลกินีนะ อาจจะมีงานเข้ามาแต่เป็นไงฮะ จะคุ้มไหมนะทำงานเนี้ย จะทำดีไหมนะอาลังเลเลยทั้งทั้งที่รองานอยู่พอมีงานแทนที่จะคว้าไม่คว้าแล้วเพราะอะไรฮะ มีอะไรให้คิดแหละลังกาลกินีนี่ ลังเลแล้วเอาไม่ว่าเอาหรือเปล่าวะเนี่ยงานเนี้ยจะคุ้มไหมเนี่ยงานเนี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับนะหรือ ถ้าอาทิตย์ดีมีสิ่งอะไรดีๆให้ทำแล้วล่ะในเดือนธันวาอ่านะฮะในเดือนธันวาคมเนี่ยมีอะไรดีๆให้ทำแล้วล่ะนะถ้ากาลกินีเรียกว่ามีเหตุเดือดเนื้อร้อนใจให้ต้องกระทำการแก้ไขนี่คืออาทิตย์เสียครับอย่างนี้เป็นต้น นะไหนเรามาดูพระศุกร์ซิ พระศุกร์มาจากราศีตุลครับพบวินาศนะวินาศนะแปลว่าวินาศวินาศแปลว่าเสียหาย แต่ใจเย็นๆก่อนทำไมใจเย็นก่อนเพราะวินาศเนี่ย ถ้าพระศุกร์ทักษาดีๆเนี่ยนะเรียกว่ามาดี วินาศอาจจะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับหรือกระทำการอะไรอยู่เบื้องหลังเนี่ยพระอาทิตย์ก็อยู่ด้วยเนี่ยเหมือนว่า มีเหตุให้ทำอะไรอยู่เบื้องหลัง หรือจะบอกว่ามีงานสำรองให้ทำก็ได้ เบื้องหลังเหมือนกันงานสำรองไงกลางวันทำงานอย่างตอนเย็นทำงานอีกอย่างหรือมีงานอะไรพิเศษให้ทำควบคู่กันไปเขาเรียกงานสำรอง ดีไหมล่ะถ้าอาทิตย์ดีพระศุกร์ดีงานนั้นดีครับ นะฮะยกเว้นอาทิตย์หรือพระศุกร์เป็นหนึ่งในนี้เป็นกาลกินีขึ้นมาเป็นไง เฮ้ยระวังนะ รับงานเยอะไป ทำให้ลำบากลำบนระวังให้ดีครับทีนี้ พระศุกร์ของคุณเนี่ยนอกจากเป็นเกี่ยวกับวินาศนะแล้วเนี่ย นะฮะยังมาจากที่พฤษภอีกภพปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาครับหากพระศุกร์ก็ดีพระอาทิตย์ก็ดีเป็นไงฮะคุณอาจจะมีอะไรที่ต้องร่วมทำอะไรกับคนที่คุณรักก็ได้ครับ นะเหมือนกับเกณฑ์แต่ของคุณเนี่ยเหมือนกับร่วมกับฉันกับเธอร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งฉันน่ะคอยอยู่เบื้องหลังคอยเป็นกำแพงให้เธอพิงนะอะไรอย่างนี้มากกว่า นะหรือ จะบอกว่าเฮ้ยในช่วงเนี้ย อาจจะมีอะไรที่ต้องสัมพันธ์กับ คนรักที่อยู่ทางไกล นะครับ หรือไม่ใช่เรื่องความรัก เป็นเรื่องของงานการเนี่ยครั้งเนี้ย อาจจะมีเหตุที่อยู่ทางไกลให้คุณจะต้องปฏิสัมพันธ์ด้วย อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับแต่ทีนี้หากพระศุกร์เป็นกาลกินีอันนี้ให้ระวังเรื่องความรักหน่อย ถ้าพระศุกร์ดีๆอ่ะช่างมันเถอะ ไม่เลวร้ายหรอกครับ แต่ถ้าพระศุกร์เกิดเป็นกาลกินีเนี่ย คุณจะต้องระวังอะไรครับ ระวังความลับแตก ความรักเรื่องอะไรเหรอความลับเนี่ย ก็เรื่องความลับเรื่องความรักแน่นะเรื่องความรักเนี่ยนะเรื่องคู่ครองเนี่ย ระวังนะ คบซ้อนอยู่ระวังความรักที่มีอยู่ถูกเปิดเผยระวังให้ดีถ้าพระศุกร์เป็นกาลกินีนะ ฉันอุตส่าห์แอบแอบซึ่งมันไม่ถูกแต่แรกแล้วเออมันไม่ถูกแต่แรกแล้วก็ไปทำแต่แรกนี่ใช่ไหมทีนี้ มันถูกเปิดเผยขึ้นมาไงครับอย่างนี้เป็นต้นความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป รู้กันหมด <laughs> เกิดปัญหาไหมเกิดเซนะนะครับเป็นกาลกินีด้วยเนี่ยนะ ความรักเดิมที่มีอยู่ สั่นคลอนทันทีเลยงานนี้เพราะอะไรฮะเพราะความลับเปิดเผยและรักที่มีอยู่สั่นคลอนทันทีเรียกว่ามีเหตุไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเรื่องความรัก ถ้าพระศุกร์เป็นกาลีนะครับ นะฮะในส่วนดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะติดต่อการงานอะไรพวกนี้ นะฮะต่างถิ่นแดนไกลก็จะให้คุณประโยชน์แก่คุณด้วยนะครับนะทำงานสองอย่างสามอย่างเฮ้ยมันเฮงชะมัดเลยเฮ้ยทำมันราบรื่นเว้ยอ่ะพระศุกร์ดีนี่อย่างนี้เป็นต้น ไหนเรามาดูพระพุธกันบ้าง พระพุธมาจากราศีกันก่อนเลย พบลาภะครับ ลาภะแปลว่าผลประโยชน์ ความเจริญรุ่งเรืองดีงามลาภะลาภะ ทับดวงชะตาโอ้โหพิจิก นะพระพุธเนี่ย ยังมาจากใครอีกครับยังมาจากราศีมิถุนภพมรณะ มรณะแปลว่าจากไป แต่จริงๆคำว่าจากไปเนี่ยแปลว่าเดินทางไกลก็ได้ มรณะยังมาจากเรื่องเก่าที่ฉันเคยทำเอาไว้ มรณะยังหมายถึงมรดกตกทอด นะครับ ทับดวงชะตา หากพระอาทิตย์ พระพระศุกร์พระพุธแม้กระทั่งอังคารเนี่ยสี่องค์เนี่ยไม่มีใครเป็นกาลกินีเลย เยี่ยมพิจิกคนนั้นเยี่ยมเพราะอะไรครับ เพราะทักษามีกาลกินีได้เพียงหนึ่งเดียว นะทักษะมีแปดทักษา ดีเจ็ดเสียหนึ่งฉะนั้น อังคารหนึ่งสองสามสี่สี่องค์นี้ ไม่เป็นกาลกินี ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ก็ดีเจ็ดไงยังยังเหลือต้องสามเนี่ยใช่ป่ะฉะนั้น ไม่ยากเย็นอะไรนัก ที่สี่องค์นี้ จะไม่เป็นกาลกินีถือว่าดีครับนะแล้วถ้าไม่เป็นเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้บอกก่อนเลยนะฮะลัคนาราศีพิจิกถ้าสี่องค์นี้ไม่เป็นกาลกินีนะฮะบอกเลยฮะ ความก้าวหน้าในชีวิตมาเยือนแล้วล่ะ นะฮะเรื่องเก่าๆที่ฉันเคยทำเอาไว้มันเกิดความสำเร็จทำให้ฉันมีความรุ่งเรืองในชีวิตแล้วล่ะ นะครับ งานการของฉันมีเหตุรุ่งเรืองแล้วล่ะ นะฮะติดต่อกับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลาบลื่นไปหมด ดีจริงๆเลย เงินเงินทองทองแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้ นะฮะครั้งนี้อาจจะงานดีเหลือเกินคุณก็เลยแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินของคุณได้ใช่ไหมทายได้อย่างนั้นครับเป็นเกณฑ์ดีของพิจิกก็ว่าได้ในเดือนธันวาแต่สี่องค์นี้ต้องไม่เสียนะ และถ้าหนึ่งในนี้เสียล่ะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็ต้องระวังครับ ความเจริญรุ่งเรืองที่จะมาเยือน นะความเจริญรุ่งเรืองที่จะมาเยือนเป็นยังไง ติดติดขัดขัด นะครับนะมรดกที่หวังว่าจะสร้างผลประโยชน์ให้อะ จะไม่สร้างผลประโยชน์ให้ครับ นะถ้าดาวดีเนี่ยมรดกตกทอดที่มีอยู่ มันจะผันมาสร้างผลประโยชน์ นะ ให้กับตัวคุณทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรือง นะแต่นะมีกาลกินีสถิตร่วมเนี่ย มรดกตกทอดที่มีอยู่แทนที่จะให้ความรุ่งเรืองเปล่าครับนำความเดือดร้อนมาเสียนำความเดือดร้อนมาให้ซะอย่างนั้นนะ อันนี้แหละครับนะฮะถ้าดาวสี่องค์นี้ดีเรียกว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของพิจิกก็ว่าได้ในเดือนธันวาคม อ่าเงินทองเป็นไงฉันเคลียร์ได้งานการเป็นไงเจริญรุ่งเรืองดี เรื่องเก่าที่ทำเอาไว้ เกิดผลดีให้ดวงชะตาแล้วล่ะ อย่างนี้เป็นต้นครับแต่ถ้าดาวเสียเนี่ยคนละอย่างเลยนะดาวดีชีวิตคุณ จะแบบว่ารุ่งเรืองดีถ้าดาวเสียในสี่องค์นี้ ความรุ่งเรืองที่เห็นอยู่กำลังจะก้าวขึ้นบันไดใครมาดึงขาฉันล้มหกเขมรตีลังกาตกลงมาซะอย่างนั้นอ่ะ ทายได้อย่างนั้นครับ นะฮะทายได้อย่างนั้นครับทีนี้เรามาดูพระฤหัสบดีพระฤหัสเป็นใครเจ้าเรือนการเงินนี่แหละ ไปไหนครับไปสู่ภพ สุภะในราศีกรกฎ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะความสำเร็จเฮ้ยการเงินฉันเป็นไงการเงินฉัน การเงินฉันเกิดความสำเร็จ นะผู้หลักผู้ใหญ่อุดหนุนจุนเจือให้ความสำเร็จแก่ฉันต่างถิ่นแดนไกลทำให้ความสำเร็จของฉันเรื่องอะไรเรื่องเงินเงินทองทองนี่ละ นะพระราชบดียังมาจากราศีมีนภพปุตตะ นะบางคนอาจจะปุตตะมาสู่ สุภะ บุตรบริวารเป็นไงฮะ กำลังจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง อ่ะถือว่าดี นะถือว่าดีหรือ มีเหตุเริ่มต้นคืออย่างนี้นิดหนึ่งบุตรบริวารเนี่ยคู่กับดาวการเงินสู่สุภะเนี่ยคุณอาจจะมีเหตุใช้เงินใช้ทองกับบุตรบริวาร แต่เชื่อเหอะไอ้เงินก้อนนั้นน่ะ มันนำไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองของบุตรบริวารครับถ้าพระรหัสคุณไม่เสียนะ นะครับ แล้วถ้าพระรหัสเสียล่ะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับ ต้องระวัง บุตรบริวารนำความเดือดร้อนทางการเงินมาให้ นะครับนะฮะคือถ้าพระรหัสดีเขาก็ทำให้สำเร็จไง แต่พอไม่ดีเนี่ยไอ้ความสำเร็จมีการีอยู่อ่ะ เท่ากับเขาไม่สำเร็จอ่ะก็คือไม่สำเร็จก็คือล้มเหลวอ่ะ อันเนี้ยมันดวงคุณ ล้มเหลวที่ไหนอ่ะล้มเหลวแล้วมาพึ่งพาคุณไง นะฮะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นำความเดือดร้อน ทางการเงินมาให้หรือผู้ผู้ใหญ่มาพึ่งพาเงินทองคุณอ่ะขอพึ่งพาหน่อยได้ไหมเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ จะเป็นอย่างนั้นครับ นะฮะแล้วข้อดีอีกอย่างถ้าพระรหัสดีงามขึ้นมาเนี่ย ปุตตาแปลว่าการเริ่มต้นครับปุตตาแปลว่าการเริ่มต้นครับนะฮะถ้าพระรหัสดีงามเนี่ยลูกหลานบริวารเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้นหรือตัวคุณเองได้มีการเริ่มต้นทางการเงินอีกครั้งหนึ่งทายได้อย่างนั้นครับนะเป็นเกณฑ์ดีไหมพิจิก คุณอย่าลืมนะกาลกินีมีหนึ่งเดียวดีเจ็บคุณลองนับดาวในกระดานนี่จันทร์ผมไม่ลงเพราะท่านท่านเดินเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดที่ผมมาลงเนี่ย บางคนจันทร์ท่านเป็นกาลีที่เหลือในกระดานที่เห็นน่ะ ทายดีเกลี้ยงเลย ใช่ไหมใช่ ซึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สิเออเป็นไปได้สินะหรืออ่ะพระเสาร์ราหูเป็นกาลีก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าองค์นี้ดีเท่ากับอะไรวะ เงินเงินทองทองคุณจะดีงาม บุตรบริวารคุณจะดีงามเรื่องความรักคุณก็จะดีงามการงานคุณก็จะดีงามผู้หลักผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ค้ำชู เจ๋งไหมล่ะพิจิกเจ๋ง ยกเว้นบางคนที่แม่ นะองค์นี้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 แม่ มีกาลีซะนี่นะมีกาลีซะนี่นะกำลังจะ แม่ขึ้นที่สูงเลยใครมาดึงขาฉันก็เลยไปไม่ถึงเส้นชัยแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเดือนหน้าว่ากันใหม่เดือนนี้มันเป็นอย่างนี้เดือนหน้าก็เขาต้องอีกเรื่องหนึ่งใช่ป่ะดาวขยับเรื่องราวก็เปลี่ยน นะครับถ้าพฤหัสเป็นกาลีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มาเรียกว่า พึ่งพาทางการเงินบุตรบริวารมาพึ่งพาทางการเงินนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณนะฮะ กำลังจะเริ่มต้นใหม่ทางการเงิน ทำไม่สำเร็จ หวังไว้ไง ในเดือนธันวาฉันดีดลูกคิดรอไว้ต้องนานแล้ว เดี๋ยวธันวาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฉันจะลืมตาอ้าปากทางการเงินสักทีในเดือนธันวานี้ เกิดพฤหัสเป็นกาลีขึ้นมาแม่ ที่วางไว้ที่วางแผนไว้ไม่เป็นอย่างที่คิด เหนื่อยหน่อยครับ เห็นไหม บางคนน่ะคุณจะให้พิจิกมาเข้าแถวดีเหมือนกันไม่ได้ครับคุณจะให้พิจิกมาเข้าแถวร้ายเหมือนกันไม่ได้ครับดวงใครดวงมันเห็นป่ะบางคนเนี่ยเนี่ยห้าองค์นี่เขาดีก็นั่นแหละเป็นอย่างทำนายบางคนแม่ทำไมฉันไม่เป็นอย่างนั้นวะทำไมฉันต้องมีฟันหลอด้วยวะมามีกาลกดีสถิตอยู่หนึ่งในนี้มีกาลีสถิตนะตั้งใจไว้จะเริ่มต้นทางการเงินใหม่ในเดือนธันวานี้ ไม่ได้เริ่ม กลับผิดแผนซะอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละครับ ต่างกันตรงนี้อ่ะเรามาดูพระเสาร์ร่วมพระราหูกัน พระเสาร์เป็นใครครับ พระเสาร์คือเจ้าเรือนที่มังกรสหัสชะติดต่อสื่อสารครับสหัสชะไปไหนครับไปพันธุครับเจ้าเรือนพันธุคือราหูอยู่ด้วย ถ้าพระเสาร์และราหูไม่เป็นกาลกินี เหตุติดต่ออะไรกับคนในครอบครัวจะราบรื่นดีครับ ติดต่ออะไรเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ จะราบรื่นดีครับ แต่ถ้าพระเสาร์หรือราหูหนึ่งในนี้เป็นกาลกินีมีเหตุติดต่ออะไรกับในครอบครัว จะไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ครับจะเกิดการติดขัดครับ ไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ติดขัดซะอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละ เสาหรือราหูเป็นกาลีจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นถ้าเสาดีราหูดีติดต่อคนในครอบครัวราบรื่นติดต่อกันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ที่อยู่อาศัยบ้าลื่นสติ <laughs> ราบลื่นเลยนะเกณฑ์นี้ยังหมายถึงว่า ขอสินเชื่อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถอะ ตัวเองอะอยู่ในภพการเงินอลิอยู่อลิแปลว่าปัญหา ภาระหนี้สินไง กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถภาระหนี้สินไหมภาระหนี้สินถ้าพระเสาร์ดี การกู้ครั้งนี้ผ่านฉลุย แต่ถ้าพระเสาร์หรือราหูเป็นกาลกินี กู้ไปเถอะเป็นไงฮะขอนั่นขอนี่ขอนู่นนี่นี่ ขอเสร็จแล้วเป็นไงฮะ หายไปเลยโทรไปแล้วว่าไงโทรไปแล้วก็บอกยังไม่เสร็จ <laughs> โทรไปมามาไม่ผ่าน <laughs> เอาเอาซะอย่างนั้นนั่นแหละครับพระเสาร์หรือราหูเป็นกาลีจะเป็นอย่างนั้นครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคมครับสวัสดีครับ